สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้น้องเอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันสวยๆกันเลยนะคะคันด้านนี้เลยนะเป็น Isuzu Mu-x สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel Top สุดนะคะตัวนี้นะเป็นปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ใช้งานเพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวสวยๆเลยนะคะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะคะไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่กลับสีกอไม้ตัดต่อตัดแต่งแน่นอน ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะว่าคันนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะคะคันนี้นะเสนอขายในราคาเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนหารถใช้งานช่วงปีใหม่นะคะอยากได้รถครอบครัวสวยๆดีๆสักคันหนึ่งนะคะแนะนำคันนี้เลย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะเครื่องยนต์ สามพัน โฟร์ wheel นะออปชั่นด้านในด้านนอกค่อนข้างครบเลยค่ะ ตัวนี้นะใครสนใจนะคะโอนจองล็อกรถ ห้าพัน บาท เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์หน้าบ้านท่านเลยนะถึงหน้าบ้านท่านเลย ทุกจังหวัดทั่วพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะ เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปพร้อมลิงก์ ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวนี้นะได้เป็นสีดำเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ สภาพสีสวยๆเลยนะ ไม่มีการสาดสีกลับสีทำสีมาแน่นอนค่ะ นี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นนี่เองเอมมี่มารีวิวก่อนนะคะก่อนปรับสภาพเลย ตัวนี้นะคะได้เป็นตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ นะคะตัวกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะพร้อมตาอีซูซุ ตัวนี้โครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะพี่ ตัวนี้นะมีไฟตัดหมอกให้พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ด้านล่าง ป้ายทะเบียนนะคะอันนี้เป็นป้ายประมูลนะ เจ้าของเดิมขอคืนนะคะ เดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพปุ๊บนะแล้วก็ได้ป้ายใหม่เลย มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันเลยนะคะพี่ Freeform นะคะชุดแต่ง Freeform นะสวยๆเลยค่ะพี่สำหรับใครสนใจนะคะอยากมาลองชมลองขับมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาได้เลยนะที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะเอมมี่พาลองขับ พาจัดไฟแนนซ์นะคะอนุมัติสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะจ๊ะพี่สำหรับตัวนี้นะได้ยาง Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นเลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ สภาพสวยๆพร้อมใช้อย่างนี้เลยนะคะพี่แม็กไม่เคยมีการกินฟุตบาทนะคะไม่มีการกินขอบถนนใดๆทั้งสิ้นค่ะ สภาพค่อนข้างสวยงามเลยนะ ได้ยาง Bridgestone ยี่ห้อดีปีใหม่นะคะปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้อีกยาวๆค่ะ นี่เลย ตัวซุ้มล้อด้านในนะคะนี่เลยนะโช้คไม่แตกนะคะด้านในสภาพสวยงามเดิมๆโรงงานรอยเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆรอยมาร์กจากโรงงานทุกอย่างอยู่ชัดเจนหมดค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะเป็นชุดแต่งของแบรนด์ฟรีฟอร์มนะคะนี่บันไดขึ้นข้างสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะตัดด้วยลายโครเมียมค่อนข้างสวยงาม กระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะสีดำพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวค่ะ คันนี้นะมีกุญแจให้ทั้งหมดสองดอกนะคะนี่เลยกุญแจสองดอก กุญแจ smart keyless ค่ะคันนี้นะติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะฟิล์มค่อนข้างเป็น private มากๆส่วนตัวนะคะประมาณ หกสิบแปดสิบ รอบคันเลยค่ะพี่แต่มองจากด้านในเนี่ยไม่ดำไม่มืดสนิทนะ แล้วก็ตัวกันสาดติดตั้งให้ทั้งสี่บานตรงรุ่นค่ะ ด้านในนะคะสีดำนะบอกเลยว่ารถคันนี้คุมโทนดำทั้งหมดนะคะเบาะหนังสีดำเดิมๆโรงงานเดินด้ายสีขาวค่ะนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะพี่ เบาะนี่เดี๋ยวเราปรับสภาพทำสปาให้อีกนะคะไม่ต้องห่วงนะ สำหรับตัวเกียร์เนาะคันนี้เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะเกียร์ โฟร์ wheel นี่เลย แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ค่ะ นะคะเดี๋ยวขึ้นสตาร์ทรถให้ดูด้านใน full start ค่ะกดนี่เลย นะคะตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะพี่แอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะก็ปรับอุณหภูมิได้เลยตรงนี้ นะคะกดออโต้ อ่าถ้ากดออโต้ปุ๊บเนี่ยนะตัวรถเนี่ยจะประมวลนะคะสภาพอากาศในรถนะถ้าร้อนมากเนี่ยเขาจะเร่งแอร์ให้เราเลยนะพออากาศเริ่มเย็นเริ่มคงที่ปุ๊บนะคะก็เดี๋ยวปรับอุณหภูมิลงเองอัตโนมัติค่ะสำหรับตัวหน้าจอนะคะคันนี้นะเป็นหน้าจอสัมผัสเดิมๆโรงงานนะคะมีตัว Navigator ระบบนำทางแม่นยำนะคะสามารถเชื่อมต่อต่างๆทุกอย่างได้เลยนะ Wi-Fi ที วี พวกนี้ได้หมดเลยค่ะพี่ค่อนข้างครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวออปชันนะคะแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระของตัว Mu-X ค่อนข้างเยอะเลยนะนี่เลยเก็บพวกเศษเหรียญพระอะไรพวกนี้นะคะได้หมดเลยแว่นตรงแว่นตา แล้วก็ นี่ช่องเก็บความเย็นก็มีให้นะคะสำหรับใครเดินทางไกลๆเนาะแช่พวก เอ็ม ร้อย อะไรพวกนี้น้ำพวกนี้ได้หมดเลยค่ะพี่ ที่ชาร์จแบต มีให้อีกรูหนึ่ง นะคะ ชัดเจนมากๆครบนะคะที่ใส่แว่นตาด้านบนก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะไฟ สวยงามค่ะคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยนี่เลยพวงมาลัยหุ้มหนังเดิมๆโรงงานนะคะ multifunction เต็มรูปแบบค่ะฝั่งซ้ายนะคะ control นะคะแอปพลิเคชันหน้าจอฝั่งขวา control เรือนไมล์นะคะพวกนี้นี่ไมล์หกหมื่นนะคะไมล์หกหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กอไม่กลับนะคะพี่จ๋าตัวนี้น้ำมันเกือบเต็มถังเลยนะนะคะก็ค่อนข้างดีเลย สวยค่ะคันนี้นะในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจขอโทษค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบเลยนะคะพี่ นี่ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยติดพรมมาให้เรียบร้อยนะคะพรมสีดำนะเดินด้ายสีฟ้า นะคะ เปิดประตูอ่าเปิดฝากระโปรงหน้าใต้พวงมาลัยถังน้ำมันก็ติดกันเลยค่ะ คันนี้นะคะกระจกมองข้างปรับพับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีตัว Cruise Control ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่ชอบสาย speed เดินทางไกลๆพวกนี้นี่การสะบัดการเลื่อนพวกนี้มีให้หมดเลย นะคะ Cruise Control โอ้ยครบครบเลยนะคันนี้บอกเลยใครเอาคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างครบเลยเป็นสเปค สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ท็อปสุดค่ะพี่จ๋าตัวนี้นะในราคานี้เลยนะคะ จองจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะออกรถไปเลยศูนย์บาทค่ะพี่เรามีโปรโมชั่นด้วยนะตอนนี้ขับฟรีเก้าสิบวันนะคะดอกเบี้ยพิเศษหรือดอกเบี้ยพิเศษนะเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีจอกลางให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Isuzu Mu-X คันนี้นะ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel มีจอกลางแอร์กลางนะคะพวกนี้ชัดเจนหมดเลยสำหรับด้านหลังนะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะแล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี ให้อีกสองจุดด้วยกันเนาะค่อนข้างครบสะดวกเลยใครสายเดินทางสายแคมปิ้งสายปิกนิกเนี่ย MU-X ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ตัวนี้นะจัดยอดไฟแนนซ์ได้สูงสุดฟรีดาวน์เลยค่ะพี่นะคะพร้อมผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะลิงก์ด้านล่างใต้คลิปขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับตัวด้านท้ายค่อนข้างสวยงามเลย ไฟท้ายหน้าหลังเดิมๆโรงงานจากศูนย์นะคะพร้อมชุดแต่งฟรีฟอร์มรอบคันเลยนะคะ ด้านหลังเป็นชุดแต่งท่อคู่ท่อหลอกเนาะก็สวยอีกแบบค่ะ ตัวนี้นะใครสนใจรีบเลยนะคะในราคานี้นะนะคะรายละเอียดตัวรถอยู่ด้านหลังอ่าอยู่ด้านล่างใต้คลิปทั้งหมดเลยนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวมีลงรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ด้านล่างใต้คลิปหมดเลยนะ เผื่อใครฟังไม่ทันหรือดูไม่จบเนาะก็สามารถ ดูด้านล่างใต้คลิปได้เลย นะคะช่องเก็บสัมภาระเก็บรองเท้าเก็บของจุกจิกได้หมดเลยพวกนี้นะคะวางของได้หมดเลยนี่ Isuzu Mu-X นะบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าเบาะด้านหลังในแถวสองแถวสามพับเรียบได้เลยนะวางของได้ค่อนข้างเยอะนะไม่กินพื้นที่แล้วก็สามารถวางที่นอนปิกนิกนะให้ลูกนอนได้หรือเรานอนก็ได้นะคะพี่เดินทางไกลๆสะดวกสบายแน่นอนค่ะพวกนี้ นะคะรอยน็อตนะคะตามจุดสำคัญต่างๆนะน็อตฝาท้ายพวกนี้เนี่ยเดิมๆโรงงานหมดเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยค่ะ นะคะสภาพค่อนข้างสวยงามนะไม่มีการถอดการแงะการแกะแน่นอน ตัวนี้ ใครหารถใช้งานช่วงปีใหม่นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยเปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดคันนี้เติมน้ำมันบีอาร์ดีเซลนะคะดีเซลนี่แต้มสีโรงงาน ตัวนี้นะคะในราคานี้เลยนะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ ใครสนใจรีบเลยนะติดต่อหาเอมมี่ได้เลย นี่กล้องหลังกล้องมองกล้องมองหลังนะกล้องถอยพวกนี้เดิมๆโรงงานของศูนย์ นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยผ่านไลน์นะคะหรือโทรหาเอมมี่ได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกค่ะนะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือคลิกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะมีลิงก์ไลน์ให้อยู่คลิกง่ายๆเลย add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ เรามีรถให้เลือกเนี่ยมากมายกว่าสี่ร้อยคันเลยนะคะตอนนี้นะ พร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆรอลูกค้าอีกเพียบเลย แอร์เย็นมากนะเสียงเครื่องเพราะ สำหรับใครสนใจคันนี้นะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะพี่จองก่อนได้ก่อนนะบอกเลยรถของเรามาไวไปไวมากๆนะคะสำหรับใครที่กลัวหลุดจองนะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลย นะคะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ Isuzu Mu-X คันนี้นะคะเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซีนะคะเป็นตัว โฟร์ wheel เครื่องยนต์ดีเซล นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของ Isuzu ค่อนข้างอึดถึกทนมากๆนะเป็นแบรนด์รถชั้นนำระดับต้นๆของประเทศเลยนะที่ผลิตรถกระบะมาค่อนข้างดีเกาะถนนช่วงล่างดีนะคะบอกเลยว่า Isuzu เนี่ยไม่แพ้แบรนด์ไหนๆแน่นอนค่ะพี่นะอ่ะดูรอยแต้มสีโรงงานนะคะด้านในด้านนอกพี่นี่รอยแต้มสีโรงงานสีเหลืองชมพูสีฟ้าอะไรพวกนี้คือแต้มสีจากโรงงานหมดเลยบ่งบอกได้เลยนะว่ารถคันนี้เนี่ยเดิมๆโรงงานจากศูนย์แน่นอนค่ะพี่พวกนี้นี่ดูในตัวเครื่อง นะคะ รถไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องมานะคะไม่เคยมีการชนหนักถึงโครงสร้างมาแน่นอนนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งหมดเลยนะดูตัวคานหน้าคานหน้านี่รอยน็อตตามจุดสำคัญต่างๆพวกนี้น็อตชัดเจนหมดนะคะพี่ บอกเลยนะว่าคนดูรถเป็นเนี่ยดูรถแป๊บเดียวก็ทราบแน่นอนนะว่ารถเดิมโรงงานหรือเปล่านี่แต้มสีโรงงานหม้อนงหม้อน้ำพวกนี้ชัดเจนหมดค่ะพี่ นี่คานหน้าสวยๆเลย นะคะ เพจของเราเนี่ยค่อนข้างคัดเกรดรถเข้ามานะไม่มีการชนหนักเข้ามาแน่นอนนะคะเราดำเนินธุรกิจนี้มาทั้งหมดยี่สิบสามปีนะเราใส่ใจเรื่องคุณภาพรถยนต์มาเป็นที่หนึ่งค่ะนะคะตัวแผ่นเพจชัดเจนนะพี่นะตรวจสอบกับตัวเล่มได้เลยนะคะว่าตรงกันทุกจุดหรือเปล่านะคะตัวไฟนี่เลยนะน็อตไฟหน้าพวกนี้เป็นไง โค้ดชัดเจนนะคะพี่ น็อตฝากระโปรง ไม่เคยแกะ นะคะของเหลวทุกต่างทุกอย่างดูแลให้หมดนะคะพี่แบตเตอรี่ แผ่นกันความร้อนค่ะ ข้อควรระวังต่างๆทุกอย่างพวกนี้ชัดเจนหมดนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานค่ะพี่ใครอยู่ในละแวกนี้นะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดสนใจมาชมรถตัวจริงมาดูรถที่เพชรยนต์มาได้เลยนะคะพี่จ๋าเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะมาก่อนหรือมาหลังเวลาก็ได้นะเอมมี่ยินดีรอลูกค้าค่ะนะคะมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะต้องมีคันใดคันหนึ่งแหละค่ะที่ถูกใจลูกค้านะคะพี่ นี่เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะคะเสียงไม่มีไอไม่มีสะดุด นะคะพรุ่งนี้ สำหรับท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจตัว Isuzu Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ โฟร์ Wheel Navigator นะคะตัวนี้ปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด สีดำรถบ้านมือเดียวนะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะกับราคาตั้งขาย เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถจัดยอดไฟแนนซ์สูงสุดฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือรับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยนะคะหารถใช้งานช่วงปีใหม่รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะนะคะหรือคลิกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ เอมี่อยู่นะคะหรือแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เหมือนกันค่ะนะคะสำหรับใครท่านไหนนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาฟังเสียงเครื่องมาลองขับมาได้เลยนะคะที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ Walk in มาได้เลยนะคะหน้าร้านติดต่อเอมมี่ได้เลยนะทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะนะคะรีบเลยนะคะก่อนที่ลูกค้าท่านอื่นที่ชอบรถสเปคนี้นะคะจะมาจองรถคันนี้ไปนะคะโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนเงินมัดจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ รีบเลยนะหรือลูกค้าท่านไหนเนี่ยฮะที่รู้ตัวว่าประวัติเครดิตดีพนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจนะฮะสามารถถือเอกสารมาได้เลยนะจัดไฟแนนซ์ภายในสามชั่วโมงอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะนะคะหารถใช้งานก่อนปีใหม่ให้นึกถึงเพชรยนต์นึกถึงเอมมี่นะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วคลิปรถอัปเดตคลิปใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ